จะเป็นกระบวนการในการเลี้ยงครับเริ่มจากไข่
มาที่ลำพูน จะเป็นสีเทาค่ะ แล้วก็ผ้านี้ เป็นผ้าที่ ทางกรุงเทพซื้ออย่างนี้ไปแล้วก็ไปปักที่ไหน แขวนก็ได้ค่ะแต่ผ้าจะเหลือค่ะ
ครับ แล้วลูกค้าไปเลยใช่ไหม
เอาไว้ให้แขกรัฐบาลอันนี้ทอยากอันนี้จะมี
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ